ปาดบาททำบ่มีสั่งงานลงรถ ปาด <laughs> ที่แต่ว่า
ไปไหนต้อง ไปด้วยนะ
ช้างลงรถนะโอ้โห ทีมงานเขานะฮะ ผู้สาว <laughs> โอ้เจ้าคือเท่กูมูแต่ว่า เท่พูด นั่งกินอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> สวัสดี เฮ้ย พระเอกมาจนได้ แลน พระเอกมาจนได้
พระเอกมาจนได้นะพระเอก
<laughs> ขึ้นรถมาอย่างโก้เลย
โอ้พ่อต้องทำนะต้องทำป้ายใหม่แล้วนะป้ายสีมันซีดแล้วนะ
เดี๋ยว หาสปอนเซอร์อยู่นะให้พ่อปลาขะแยง ตอนนี้เราหาสปอนเซอร์ทำป้ายให้พ่อคำคูณอยู่เด้อ FC โอ้ย ขาดเมื่อเดี๋ยวหลายงานแล้ว เดี๋ยวผมไม่เคยเห็นเขาลงเหมือนกันนะฮะ FC
ออกแล้วลูก
ผมไม่เคยเห็นเขาลงเหมือนกันว่าเขาลงยังไง โอ้ ปาดบาททำผมมีสั่งงานลงรถ ปาด <laughs> ที่แต่ว่า
ไปไหนต้อง ไปด้วยนะ
ช้างลงรถนะ FC อู้สูงมากเลย
รถเมื่อไหร่บอก
บอสใส่ FC ดูเอา ค่อยๆเด้อพ่อมาหา
โอ้โหดูปากกันนี่
ปากขะแยง <laughs> ปากขะแยงไง
หน่อย
ปาดติโตเฮ้ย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 เอาออกเด้อเฮา โอ้เท่โคตรเท่เลย FC วันนี้เราไม่ได้มาดู พลายคำคูณนะฮะเรามาดูพ่อทองคำนะฮะ ข้าวหอมข้าวหอมสวัสดีค่ะ ไปนั่งร่มตรงนู้นไปลูกไป เราเรียกคนเก่ง เทบอย FC
ตรงที่เลย
นี่นะฮะมา
อันนี้เป็นของ
มี FC ใจบุญนะฮะมามอบ
พ่อใหญ่หนุ่มเสกนะคะ
รางวัลให้ พี่ช้างน้องช้างครับแล้วก็ให้ทางโครงการด้วยนะครับ โอ้เสียงดีแท้พ่อหนุ่มเสก
นี้ซองใหญ่นะคะ ให้ผู้ใหญ่เหมาเป็นตัวแทนรับค่ะไปช่วยนะคะ ซองใหญ่นะคะ
คน
1 2 3 4 5 6อีก6เชือกเดี๋ยวรับปากไว้ว่าจะนำผ้าสำคัญ เอามาให้ทั้ง6เชือก แต่ว่าผ้าที่เอามามอบให้เนี่ย
ผ้าสวยไหม FC
เขาเจาะจงมาว่าเป็นของผู้ใหญ่
ขอบคุณไปทาง FC ใจดีด้วยนะฮะ
1 2 3 4 5 6เดี๋ยวจะกราบเรียนท่านผู้ใหญ่ให้นะคะเดี๋ยวจะรับปากไว้ว่าเดี๋ยวจะ
ดูข้างหลังอะ
ส่งมาให้ก่อนสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวเอามาให้ แล้วก็ขอไหว้ ช้างทุกเชือกหน่อยนะคะ
โอ้โหแต่ละเชือกดู
อันนี้ชื่อทองคำ พลายทองคำ พลายทองคำเดี๋ยวมีโอกาสไปวัดสมานนะนี่ก็ <laughs> มีพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ศรีไทยค่ะได้มีโอกาสไปวัดสมานนะ ค่ะดีค่ะเดี๋ยวมีโอกาส
เอ้าคุณช่องอะไรนี่
ไม่บอก
เอ้า
ก็เหมือนกันเนี่ย อันนี้ต้องไปนะเนี่ย
กล่อง กล่องตามกันแล้วห้องมัน เอ้ยเก็บเด็กได้ เด็กน้อยที่ไหนมานั่งตรงนี้นี่ เออ
ไหนข้าวหลามครับพี่ข้าวหลามข้าวใหม่
หนูอยากกินอะไร มีตังค์ไหม ไม่มีตังค์ไปเอากับใคร เฮ้ยไปขอ FC คนสวยไป ไปเพราะว่า แม่ FC ขาหนูขอตังค์ซื้อข้าวหลามหน่อย <laughs> แม่ FC ขาหนูขอตังค์ซื้อข้าวหลามหน่อย
ถือไก่
ไม่ใช่ไก่ เอ้ยอะไร
ข้าวหลาม
มีข้าวหลามด้วย ไม่ใช่ไก่ไก่นั่นไก่แม่ค้า
แบะไม่ใช่
เอ้ยหิวอุ้ย กินยาด้วย ออกก่อน นั่นเห็นไหมยายให้แล้ว รุ่นนี้ ไม่ต้องซื้อค่ะ <laughs> เขาบอกหนูอยู่ได้ โอ้โห ดู FC ไม่มีเงิน
เอาคนละชิ้นกับยายอ่ะ
โอ้ยพี่น้องเลย
จะฝาก
เบิด
เอาลูกอ่ะ
เว้ย
ยายให้
ขอบคุณค่าขอบคุณค่าหรือยัง อุ้ย
โอ้ย
เด็กดื้อขอบคุณค่าก่อน โอ้ยตายแล้วลูกผู้ใดเนาะบ้านนี้ มานั่งกินไก่อยู่ ขอบคุณไปทางแม่ค้าด้วยนะฮะ
บ๊ายบาย
หมาจะมาแย่งไก่น้องกินแล้ว
โอ้ยมันพ่อมันคนเยอะนะ
<laughs>
ไม่คนมาเที่ยวเยอะ
ครับ โอ้โห
ได้จ้ะ
นอนกลางดินกินกลาง
ก่อนข้าวหลาม
ทรายจริงๆ
อร่อยไหมลูก ทำไมไม่ไปโรงเรียน หนูเข้าเรียนยังคะ
โอ้โห
เข้าเลยค่ะ เข้าแล้วทำไมไม่ไป
โอ้โห ชิลมากนะฮะ ชิลมากเลย ดู โอ้ย เบิกใส่เกือบไหม คือเท่กว่าหมูแท้ โอ้โห วันนี้เรามาดู
ไม่เอาผ้าปิดปากจะได้เห็นหน้าบ้าน
พ่อมหาทองคำนะฮะ วันนี้เรามาดูพ่อมหาทองคำโดยเฉพาะเลย ดูเบื้องหลังนะฮะ ดูตากล้อง แต่ละช่อง สวยไหม FC สวยไหมเป็นภาพที่สวยนะ หาดูไม่ได้แล้วนะ วันนี้เรามาเกาะติดคุณพ่อทองคำเลย นี่ก็พระครูประกรรมนะฮะ FC สามารถแวะมากราบไหว้ได้นะครับ
เอาผ้าปิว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 แล้วผ้าปิวแล้ว ขนมของเราทำไมรีบลงจากช้างเลย
<laughs> เอามอไซค์ออกก่อน ข้าวหอมมานี่เร็ว อุ้ยหางชน FC ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้โห ไปเข้าลมทางนู้น เอ้ยตามมอเตอร์ไซค์นะ FC เป็น ช้างชนนะครับ โอ้โห ทีมงานเขานะครับ ดูแค่นี้ก่อน พ่อหนุ่มเสกบอกว่าดูแค่นี้ก่อน เออแน่นอนอีดีว่ะ FC สุดยอดมากๆเลยเขาเป็นคู่ของเขานะฮะ เป็นคู่ของเขานะฮะช้างศึกนะฮะ ดูนะครับดูนะครับ โอ้โห
ชนกัน
ไม่แน่จริงทำไม่ได้นะฮะ หอมนั่งรอพ่ออยู่บนรถไปลูกไป
ไม่เอากลัวตกอ่ะ เจ็บก็เจ็บแต่ว่า
ฉากนี้เป็นฉากพระนเรศวร ไอ้เหี้ย โอ้โห แน่นอนจริงๆไง FC ที่จริงช้างอายุขนาดนี้นะอย่างเด็กๆเรานี้ทำไม่ได้เลยนะ อย่างน้องช้างแสนคูณน้องคำคูณนี่ทำไม่ได้นะฮะ โอ้โห ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะแม่ๆ FC ทุกท่าน พ่อมาหาจะขึ้นรถแล้ว
คุณพ่อของลูก
เดี๋ยวเราก่อนจะกลับเราจะไปดู พ่อทองคำนะฮะขึ้นรถด้วย แล้วเพื่อนๆเดินมาหมดอันนี้พระเอกนะเป็นพระเอก
เพราะว่ามีงานเลยงาน
ขึ้นรถมาเลย เดินมามันเชยนะ
โอ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เขามีงานอะไรครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเขาเห็นเป็น FC มามอบ คะแนนทางโครงการครับ
อ๋อเป็น FC ครับผมมามอบคะแนนให้กับทางโครงการ
ครับ ครับ
คชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็มีช้างจากทางโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับมาต้อนรับ
ครับ
ขอบคุณมากมากเลยขอบคุณค่ะ
พ่อหนุ่มจะเก็บจะกลับกันแล้วนะฮะ ถ้าเสียนคูณโตไปตัวสูงๆแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ ข้าวหอมมานี่ลูกเร็ว โอ้กินไก่อร่อยเลยดูบรรยากาศอะ ไก่กับเขาให้ซื่อๆผู้สาว <laughs> โอ้เจ้าคือเท่กูมูแต่ว่า เท่พูด นั่งกินอยู่ตรงนี้นะ ไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านไหม
กลับครับ
ไปโอเคนะครับช่วงสุดท้ายแล้ว นี่นะครับเดินกลับกันแล้วนะครับเดินกลับกันแล้ว นี่พ่อสีทับไทยนะฮะ เฮ้ยดูพ่อทองคำนี่ขึ้นรถแล้วเห็นไหม FC โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วพุ่น ยังกูเลย โอ้ขึ้นไปแล้วครับ โอ้ย ปาดเรียบร้อยเลยแบบนี้กินหน่อยต่อ ไปแล้วนะฮะ ทีมงานหนุ่มเสกนะ FC ตามป้ายเลยป้ายก็ขาดแล้วนะฮะพ่อป้าขะแยง พ่อทองคำนะ โอ้ ก็เสร็จจากนี้นะฮะเราก็จะขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยใช่ไหมเด็กอ้วน ฝากกด <laughs> อะไรเต็มปากเอ้ยเอาไหม ฝากอะไร
ฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ คำด้วยนะคะ
แล้วก็กดติดตามให้
เสียงคุณด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามด้วยครับ